รายได้จากการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ของไทยพุ่งสูงขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่ารายได้จากการท่องเที่ยวของไทยเพิ่มขึ้น 44% ในช่วงวันหยุดปีใหม่ เนื่องจากโครงการปลอดวีซ่า และขยายเวลาเปิดทำการของสถานบันเทิง ผู้ว่าการททท.กล่าวว่าตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมถึง 1 มกราคม ประเทศไทยสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว 54.4 พันล้านบาท คิดเป็น 1.58 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 44% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว การประเมินรายได้จากผู้เยี่ยมชม 1.1 ล้านคนในช่วงเวลาดังกล่าวที่ 41.7 พันล้านบาท เพิ่มขึ้น 60% เมื่อเทียบเป็นรายปี สำหรับการเพิ่มขึ้นดังกล่าว ส่วนหนึ่งเป็นผลจากมาตรการปลอดวีซ่าของรัฐบาล สำหรับนักท่องเที่ยวจากจีนแผ่นดินใหญ่ อินเดีย คาซัคสถาน รัสเซีย และไต้หวัน และการอนุญาตให้สถานบันเทิงเปิดจนถึงตี 4 ในจังหวัดท่องเที่ยวได้แก่ กรุงเทพ เชียงใหม่ ชลบุรี ภูเก็ต และสุราษฎร์ธานี วงเล็บเกาะสมุย คนไทยเดินทางภายในประเทศ 3.76 ล้านเที่ยวในช่วงเวลาดังกล่าว โดยใช้จ่ายไปประมาณ 12.7 พันล้านบาท เพิ่มขึ้น 11% จากปีก่อนหน้า ททท.และพันธมิตรได้จัดกิจกรรมเฉลิมปีใหม่ในกรุงเทพ เชียงใหม่ ขอนแก่น นครพนม นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ภูเก็ต ร้อยเอ็ด สงขลา และสุพรรณบุรี จังหวัดนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในประเทศรวมกัน 1.11 ล้านคน เพิ่มขึ้น 11% และรายได้จากการจัดงาน 4.7 พันล้านบาท เพิ่มขึ้น 14% อัตราการเข้าพักโรงแรมโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 82% และกรุงเทพเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม รองลงมาคือนครราชสีมาและเชียงใหม่ รัฐบาลไทยตั้งเป้าสร้างรายได้ 3.5 ล้านล้านบาทสำหรับเศรษฐกิจผ่านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปีนี้ เนื่องจากมีแผนจะส่งเสริมประเทศให้เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี ในปีพ.ศ. 2566 ประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า 27 ล้านคน โดยชาวมาเลเซียเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด รองลงมาคือนักท่องเที่ยวจากจีน เนื่องจากรัฐบาลตั้งเป้ารายได้การท่องเที่ยวปีนี้ไว้ที่ 3.5 ล้านล้านบาท เจ้าหน้าที่จึงออกแคมเปญส่งเสริมประเทศไทยให้เป็นจุดหมายปลายทางที่สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี แคมเปญนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยมีผู้คนรู้จัก ได้รับการส่งเสริมควบคู่ไปกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้วในหมู่นักท่องเที่ยว รัฐบาลคาดรายได้นักท่องเที่ยวในประเทศ 1 ล้านล้านบาท และนักท่องเที่ยวต่างชาติ 2.5 ล้านล้านบาท สำหรับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนประเทศไทย อยู่ในอันดับหนึ่งในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสมอ ในช่วง 10 เดือนแรกของปี เวียดนามต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเกือบ 10 ล้านคน รายได้จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งหมด รวมถึงนักท่องเที่ยวในประเทศมีมูลค่ามากกว่า 580,000 ล้านดอง มากกว่า 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สิงคโปร์ยังยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจำนวนเท่ากับเวียดนามในช่วง 9 เดือนแรกของปี อินโดนีเซียต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ 8.5 ล้านคน ฟิลิปปินส์ต้อนรับนักท่องเที่ยว 3.9 ล้านคน และลาวต้อนรับนักท่องเที่ยว 2.3 ล้านคนในช่วง 8 เดือนแรกของปี มาเลเซียต้อนรับผู้มาเยือน 13 ล้านคน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมุ่งหวังที่จะสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าแก่นักท่องเที่ยว ตลอดจนเพิ่มการใช้จ่ายมากกว่าการมุ่งเน้นไปที่จำนวนนักท่องเที่ยวเท่านั้น เพื่อลดนักท่องเที่ยวล้นเมือง จุดหมายปลายทางยอดนิยมบางแห่งจะมีข้อจำกัด เกาะบางแห่งอาจปิดให้บริการในช่วงระยะเวลาหนึ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังคงรักษาแบรนด์ Amazing Thailand ต่อไป รวมถึงกำหนดเป้าหมายเฉพาะกลุ่ม เช่น คู่รักชาวจีน งานแต่งงานของชาวอินเดีย นักเดินทางเพื่อธุรกิจ คนเร่ร่อนทางดิจิตอล ทำงานจากระยะไกลผ่านอินเทอร์เน็ต รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาดูแลสุขภาพและความงาม เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกได้กล่าวไว้ว่า ไม่ใช่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่ทำให้การท่องเที่ยวเวียดนามซบเซา เป็นอุดมการณ์ตัดมุมและขโมยธุรกิจบริการต่างๆมากมาย ส่งผลให้ลูกค้าไม่สนใจการเดินทางมาอีกต่อไป ประเทศไทยกำลังพัฒนาทุกด้าน ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว นี่เป็นเพียงการพูดถึงโดยเฉพาะเกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยว และวิธีที่พวกเขาทำสิ่งต่างๆ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์และทิวทัศน์ที่เฉพาะเจาะจงนั้นดีกว่าฮ่องกง ไทย และสิงคโปร์มาก เวียดนามก็ไม่มีข้อได้เปรียบทางด้านการท่องเที่ยวเช่นกัน แต่ธุรกิจแย่มากจนลูกค้าไม่มีอีกต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ในเวียดนามควรเปลี่ยนวิธีเข้าหาลูกค้า แล้วเราจะประสบผลสำเร็จในด้านการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน ตั้งแต่ร้านค้าไปจนถึงแท็กซี่ คุณไม่ควรโกงราคานักท่องเที่ยว เพราะเมื่อพวกเขากลับมาก็จะส่งเสริมให้เพื่อนร่วมงานในสำนักงานและโรงงาน สิ่งที่เสียเปรียบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศเรา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผมไปเมืองไทยไม่กี่ครั้ง นอกจากการบริการด้านการท่องเที่ยว การคมนาคม อาหาร วัฒนธรรม สถาปัตยกรรมแล้ว ยังมีอีกอย่างที่ประทับใจคือ วิธีที่คนไทยปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยว ไม่ต่างจากคนในท้องถิ่นเลย ไม่มีสายตาดูหมิ่น หรือทัศนคติที่ไม่เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยว พวกเขามักจะยิ้มอย่างอบอุ่น และกระตือรือร้นเมื่อนักท่องเที่ยวถามคำถาม และให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวเสมอ จากนั้นไม่มีเรื่องราวการตัดมุม หรือหลอกลวงนักท่องเที่ยว นั่นคือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวของไทยเหนือกว่าประเทศอื่นๆในภูมิภาค ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยอยู่ใกล้กับเวียดนามมากที่สุด ประสบความสำเร็จในด้านการท่องเที่ยวมากที่สุด แต่เวียดนามไม่สามารถเรียนรู้อะไรจากพวกเขาได้ ยังคงดิ้นรน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันเพิ่งกลับจากประเทศไทยพร้อมครอบครัว ต้องบอกว่าคนไทยมีอัธยาศัยดีและสุภาพมากกว่าคนเวียดนามมาก ถนนมีทางเดินยกระดับและทางเท้าสำหรับคนเดินถนน เป็นส่วนใหญ่ขบวนการทางศุลกากรมีความรวดเร็วและเป็นมิตร ราคามีการระบุไว้อย่างชัดเจน และเปิดเผยต่อสาธารณะ คนของพวกเขาสนับสนุนนักท่องเที่ยวด้วยใจจริง ภรรยาของฉันลืมโทรศัพท์ไว้ในรถขณะไปซูเปอร์มาร์เก็ต เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือจะตรวจสอบกล้อง ติดต่อแก๊ป และคนขับเพื่อรับของคืนภายใน 40 นาที พนักงานก็ให้ยืมโทรศัพท์ไปช้อปปิ้งได้สบายๆ พอรับสายก็จะได้รับของคืน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผมเคยไปเมืองไทยครั้งหนึ่ง โดยทั่วไปหากเทียบกับฮานอยหรือไส้ง่อนแล้ว กรุงเทพมีการพัฒนาความเร็วพอๆกัน แต่ต้องยอมรับว่าทำการท่องเที่ยวได้ดีและบริการก็ดีด้วย คนก็อัธยาศัยดีมาก คนขายก็บอกราคาให้เหมาะสม และไม่พูดอะไรมาก เวลาผมไปไต้หวันหรือญี่ปุ่นและเกาหลี บอกตรงๆว่าวิวสวยไม่มากเทียบกับเวียดนามไม่ได้ น่าเสียดายที่การท่องเที่ยวเวียดนามถึงทางตัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ คุณว่าฮานอยและสิงคโปร์เท่าเทียมกับกรุงเทพบนพื้นฐานอะไร คุณเคยเห็นรถไฟใต้ดินของประเทศไทยบ้างไหม หรือศูนย์การค้าไอคอนสยาม หากพูดตรงๆก็คือประเทศนี้ล้ำหน้าเวียดนามถึง 50 ปี ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยทำได้ดีเพราะการศึกษาของพวกเขาดี ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันคิดว่ากรุงเทพพัฒนามากกว่าไส้ง่อน แต่บอกล้ำหน้า 50 ปียังน้อยเกินไป ประเทศไทยทั้งประเทศทุ่มทรัพยากรไปในเขตกรุงเทพและปริมณฑล การพัฒนาก็เข้าใจ แต่ในกรุงเทพยังมีคลองน้ำดำ คนอาศัยอยู่ริมคลอง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ทะเลเมืองไทยไม่สวยเท่าหาดฮาลอง แต่มาเมืองไทยทีไรก็มีทัวร์เที่ยวทะเลทุกที ทำไมเมืองไทยถึงแน่นเหมือนป่าคน เวียดนามจะมีรายได้ถึง 20% ของไทยเมื่อใด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันไปเมืองไทย2 ครั้ง ไกด์ชาวไทยบอกว่าภูมิประเทศธรรมชาติของเวียดนามสวยมาก เทียบได้กับสาวสวย แต่น่าเสียดายที่ไม่รู้ว่าจะมีเสน่ห์อย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ จริงอยู่ที่เราไม่สามารถทำการท่องเที่ยวแบบเขาได้ แต่เราต้องคิดถึงด้านอื่นด้วย ทุกประเทศต้องการพัฒนาในทุกด้าน แต่ทรัพยากรสำหรับประเทศกำลังพัฒนา ต้องคำนึงถึงเป็นลำดับความสำคัญ อันไหนมาก่อนอันไหนมาทีหลัง เราจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมและความทันสมัย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ขอถามหน่อยว่าเราประสบความสำเร็จในด้านอุตสาหกรรมและความทันสมัยเท่าประเทศไทยแล้วหรือยัง ปัจจุบันพวกเขาเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนหน้านั้นเคยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถจักรยานยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน คงทราบเช่นกันว่าเมื่อคนเวียดนามได้ยินชื่อไทยฮอนด้าใครๆก็ซื้อใช่ไหม อย่าคิดว่าแค่พัฒนาการท่องเที่ยว แต่เขาทำมาเยอะก่อนเราแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถ้าดูตัวเลขเวียดนามตามหลังหมดในส่วนนี้เมื่อคุณไปเวียดนาม คุณก้าวลงจากสนามบินมักถูกบริษัทแท็กซี่หลอก ยานพาหนะในพื้นที่ที่ไม่มีวิธีอื่น ในการขนส่งสาธารณะอื่นนอกจากรถโดยสารประจำทางหมดลงในเมือง ศูนย์กลางจังหวัดหรือพื้นที่ท่องเที่ยว ขยะและความตระหนักรู้ยังคงเป็นปัญหา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เปลี่ยนความคิดและเรียนรู้จากประเทศไทย เมื่อคุณมาประเทศไทย คุณจะรู้สึกเสมอว่าความงามของพวกเขาด้อยกว่าเรา แต่การบริการก็ยอดเยี่ยมมาก เราไปเที่ยวเร็วมาก แต่การกินและทำอะไรคือสิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องการ และใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก ในประเทศไทยคุณสามารถเพลิดเพลินกับทุกสิ่งและสนุกสนานได้ตลอดเวลา คุณชอบไปร้านอาหารหรูๆ มีร้านอาหารหรูๆ คุณชอบอาหารข้างทาง พวกเขาล้วนมีมัน คุณชอบภาพยนตร์ คุณชอบดนตรี วงดนตรีชื่อดังระดับโลกก็มีมัน คุณชอบทัวร์โชว์ พวกเขาก็มีหมด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ หากดูประวัติศาสตร์การท่องเที่ยวโลกจะเห็นว่าตั้งแต่ทศวรรษที่ 80 ของทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจด้านการท่องเที่ยว และติด 10 อันดับแรกของโลกมาหลายปีแล้ว เมื่อเวียดนามยังคงมุ่งมั่นดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง 2 ล้านคน ดังนั้นหากปีนี้ประเทศไทยมี 25 ล้านคน และเวียดนามมี 10 ล้านคน ก็จริงที่มันไม่ง่ายเลยที่จะตามให้ทัน มีรีสอร์ทเพียงพอ โครงสร้างพื้นฐานการขนส่ง ทรัพยากรมนุษย์ที่มีระเบียบวิธี การส่งเสริมระดับโลก มันจำเป็นมาก หลายๆ อย่างไม่สามารถมีได้ในทันที ดังนั้นอย่าโทษแต่คนขายของริมถนนหรือแท็กซี่ แล้วรู้สึกเสียใจแทนพวกเขา ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ